การศึกษาภาคบังคับเป็นเครื่องมือในการควบคุมคนที่ดีที่สุดของรัฐเลยครับ คือเขาสามารถออกชุดความรู้มาหนึ่งชุด แล้วก็ใส่ข้อมูลในสิ่งที่เขาอยากให้รู้ลงไป แล้วก็ก๊อปปี้มาหลาย ๆ ชุด เอาไปใส่ในโรงเรียนต่างๆ หรือที่เรียกว่าการศึกษาส่วนกลาง เรียนเหมือนกันหมด ออกมาก็เหมือนกันหมด ซึ่งการศึกษาทุกวันนี้คุณก็รู้ครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ แต่ผมรู้สึกแบบนี้จริงๆ ชอบสอนให้เด็กอยู่ในระบบ สอนให้เด็กพึ่งพาตัวเองไม่ได้ สอนให้พึ่งรัฐอย่างเดียว มีปัญหาอะไรก็ให้รัฐช่วย เด็กรุ่นใหม่มีแนวโน้มที่สนใจเรื่องการเมืองมากขึ้น จะไม่ให้สนใจมากขึ้นได้ยังไงล่ะครับ ก็พิมพ์เงินมาเยอะขนาดนี้ เงินเฟ้อขึ้นขนาดนี้เนี่ย เด็กที่ยังไม่มีความมั่นคงในชีวิต นึกอะไรไม่ออกก็ให้รัฐช่วยครับ รัฐพิมพ์เงินมาช่วยหน่อย แต่ผมก็งงว่าทำไมไม่สอนถึงเรื่องการพิมพ์เงิน เงินเฟ้อคืออะไร การพิมพ์เงินส่งผลอะไร เงินเฟ้อจริงๆเท่าไหร่ CPI ใช้วัดเงินเฟ้อได้จริงๆไหม รัฐเสกเงินยังไง ทำไมถึงไม่สอนเรื่องพวกนี้ล่ะ เรื่องพวกนี้คุณจะไม่มีวันได้เรียนในโรงเรียนครับ เพราะว่ารัฐไม่อยากให้คุณรู้ เพราะว่าถ้าคุณรู้รัฐก็จะไม่มีข้ออ้างอะไรมาหลอกคุณเพื่อให้เขาพิมพ์เงินครับ รู้ไหมว่าเด็กบางคนยังไม่รู้เลยว่าเงินเฟ้อคืออะไร รู้แค่ว่าข้าวของแพงขึ้น อย่าว่าแต่เด็กเลยครับ อาจารย์บางคนยังไม่รู้เลย สำหรับผมเนี่ย การพึ่งตัวเองสำคัญที่สุดครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราครับ เพราะว่าการพึ่งรัฐเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ แล้วทุกคนต้องจ่ายผ่านเงินเฟ้อครับ งงใช่ไหมครับว่าทำไมทุกคนต้องจ่าย การพิมพ์เงินคือการเก็บภาษีทางอ้อมของรัฐบาลครับ สมมุติรัฐออกนโยบายการศึกษาฟรีมา บอกว่าให้เด็กทุกคนที่เกิดมาเนี่ยได้รับการศึกษาที่ฟรีจนจบปริญญาตรี แต่ลืมคิดไปว่าเงินนั้นน่ะเขาเอามาจากไหน เก็บภาษีเหรอ การเก็บภาษีเนี่ยมันไม่พอจะมาทำอะไรแบบนี้หรอกครับ สุดท้ายก็ต้องพิมพ์เงินครับ แล้วพิมพ์เงินมันทำให้ข้าวของแพงขึ้นครับ เงินในกระเป๋าทุกคนก็จะใช้จ่ายได้น้อยลงครับ ไปทีละนิดทีละนิด นี่คือการเก็บภาษีทางอ้อมครับ คือการขโมยเงิน